ฮ่าฮ่า นะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนเกษตราธิบดีในเรือนคู่ครองก็หมายความว่าความสำเร็จในส่วนหนึ่งนั้นจะมาจากคนรักคู่ครอง นะครับจริงๆดาวคนรักคู่ครองเนี่ยมันขยับดีตั้งแต่ช่วงมิถุนาช่วงเมษายนแล้วช่วงมิถุนายนนั่นแหละ มันไปเป็นราชาโชคอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็มาเป็นมหาจักรที่กรกฎอีกช่วงหนึ่ง ฉะนั้นง่ายๆเลยจากมิถุนาแม่มไปจนถึงกันยายนน่ะ คู่ครองเนี่ยจะนำโชคมาให้ ชาวลัคนาราศีกุมคู่ครองจะนำโชคมาให้ นะครับทำอะไรก็ตามให้ยึดโยงเอาคู่ครองเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นเมน เพราะว่าดาวมันไล่มาเรื่อยๆอาทิตย์ที่ไปอยู่มิถุนได้ราชาโชคพออาทิตย์ย้ายมาอยู่กรกฎได้มหาจักรอาทิตย์มาอยู่สิงห์ได้เกษตราธิบดี และทำไมถึงพูดถึงดาวอาทิตย์ล่ะเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีกุม ฉะนั้นคู่จะนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้รายได้พิเศษโอกาสที่ดีอะไรที่ดีๆต่างๆจะเข้ามาจากคู่ครองหรือเพศตรงข้ามทั้งสิ้น ส่วนในเรื่องของความรักคู่ครองนั้นผมคงจะแยกย่อยออกเป็น 2-3 ประการดังนี้ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับชาวลัคนาราศีกุมคู่จะนำพาสิ่งที่ดีนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วแต่ก็พยายามนะครับระมัดระวังอย่าให้มีปากเสียงมีข้อขัดใจเกิดขึ้น เหตุผลเพราะมันขัดลาภมันขัดดวง นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวกำลังดีดาวกำลังเป็นราชาโชคเป็นเทวีโชคนะฮะมันเป็นภาคหนึ่งของชาวลัคนาราศีกุม พยายามยึดโยงเอาเรื่องของการ make money เป็นหลักแล้วจะดีดีทั้งความรักดีทั้งเงิน นะครับประการที่2คือสำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่ยังโสดเป็นไปได้ว่าจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกันนะครับ ลองดูให้ดีแล้วกันเป็นความถูกใจที่อยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกอยากจะ เข้ามารู้จักมาเจอแต่ก็มีผลประโยชน์แฝงด้วย ฉะนั้นคุณดูแล้วกันครับว่าสิ่งเหล่านี้คุณโอเคหรือไม่สุดท้ายนี้ชาวลัคนาราศีกุมใครที่มีปัญหากับคนรักคู่ครองมาก่อนหน้านี้ปัญหาจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเองแล้วก็จะไปในทิศทางที่ดีในอนาคต ผมว่าชาวลัคนาราศีกุมปีนี้ถ้าจะรวยถ้าจะเฮงถ้าจะปังความสำเร็จต่างๆทั้งเรื่องเงินเรื่องงานน่าจะมาจากคู่ครองของคุณนั่นแหละขอให้โชคดีครับ